สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเชฟแดน วิดีโอนี้มาพบกับความรู้ด้านระบบระบายอากาศในห้องครัวนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับสำหรับ ระบบระบายอากาศในห้องครัวนะครับ ก็ ส่วนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง พัดลมดูดอากาศนะครับในห้องครัว เนื่องด้วย พัดตัวพัดลมดูดอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ก็เป็นอันดับแรกในเรื่องการระบายอากาศต่างๆ ระบบ ดูดระบายอากาศในห้องครัว บางห้องครัวเนี่ย มีความร้อนมาก เนื่องด้วยต้องประกอบอาหาร ให้จำนวนมื้อมากมาย แล้วก็รองรับลูกค้านะครับ เป็นหลักร้อยหลักพันต่อวันอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีครัวหลายๆครัวนะครับ มีหลายๆ section หลายๆ outlet อย่างเงี้ย ความร้อนก็สะสมค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยต้องใช้ พัดลมระบายอากาศที่เป็นที่ระดับมืออาชีพระดับโปรที่ใช้กันนะครับ หลักๆเท่าที่ผมทำงานแล้วก็เห็น ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะครับ ก็จะเป็นตัวมอเตอร์พัดลมนะครับ ตัวยี่ห้อคูเกอร์เนี่ยครับ ตัวระบายอากาศที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถ้าที่ไหนสามารถมี budget แล้วก็ติดตั้งได้ก็แนะนำเพราะเท่าที่ติดตั้งมาไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็แนะนำเป็นจุดแรกนะครับสำหรับพัดลมระบายอากาศนะครับ โดยเฉพาะยี่ห้อคูเกอร์นะครับมาส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็ต่อเนื่องมาจากตัวพัดลมส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อ duct นะครับ ท่อ duct ท่อ duct สำหรับระบายอากาศก็มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็การวางระบบท่อระบายอากาศก็ต่างกันสำหรับตัวท่อ duct นะครับ ก็คือบางที่อย่างในภาพเนี่ยตรงนี้เป็นครัวเปิดนะครับ เป็น Open Kitchen เนี่ยรองรับลูกค้าเนี่ยประมาณหลักเป็นพันคนต่อวันสำหรับ buffet line เขาก็วางประมาณนี้เพื่อจะดูดหน้าไลน์ buffet ออกมา แล้วก็ระบายออกด้านหลัง ส่วนตัวนี้เนื่องด้วยเป็นขนาดเล็ก แต่เนื่องด้วยเปิดในเมืองนะครับ อยู่ในกรุงเทพอยู่ในใจกลางเมือง แล้วก็ไม่มีที่ระบายออกด้านข้าง ก็อาจจะด้วยในแง่ของกฎหมายหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จึงนำมาปล่อยออกที่บนดาดฟ้านะครับ ประมาณชั้น เก้า ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับท่อตัวปล่องท่อระบายอากาศนะครับ ที่เชื่อมต่อจากเมื่อกี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว hood นะครับ hood หรือทางภาษาของคนทำงานด้านอาหารแล้วก็ครัวเขาจะเรียกกันง่ายๆว่าฝาชีนะครับ ฝาชีคือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวครอบครอบเพื่อจะดูดควันแล้วก็ดูดความร้อนเพื่อระบายออกต่อจากเมื่อกี้นะครับ ที่เราดู สอง ช่วงแรกว่าทำไมต้องมีมอเตอร์ ต้องมีท่อ duct ทำไมต้องมีท่อระบายอากาศนะครับ ก็เพื่อมารองรับจากตรงฝาชีเนี่ยนะครับ ตัวความร้อนทั้งหมดเนี่ยจากเตา ทุกอย่างเตาไทยเตายุโรปเตาเอเชียเตาฝรั่งต่างๆเนี่ยครับก็จะถูกดูดจากมอเตอร์เมื่อกี้นะครับแล้วก็ผ่านฝาชีแล้วก็ระบายออกทางปล่องควันนะตัวฝาชีก็มีหลายแบบนะครับมีแบบแขวนแบบเป็น island แบบติดผนังนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไม่เฉพาะดูดควันจากการทำอาหารอย่างเดียวบางครั้งเกี่ยวกับเครื่องล้างจานอย่างเงี้ยตัวเครื่องล้างจานก็มีความร้อนสะสมเยอะนะครับเวลาเปิดฝามาทีเนี่ยความร้อนแล้วก็ควันเนี่ยออกมาเต็มเลย ก็เลยต้องติดตัวฝาชีแล้วก็ตัวดูดไว้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อระบายความร้อนอีกทางสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระบบเติมอากาศนะครับถ้าเรียกสั้นๆก็จะเรียกกันว่า fresh air นะครับก็จะเป็นส่วนนี้นะครับแผงนี้นะครับเป็นระบบเติมอากาศเติมอากาศหมายความว่าไงก็จะเป็นการนำพาอากาศจากด้านนอกนะครับเข้ามาในครัวแล้วก็ดูดควันดูดอากาศกลิ่นต่างๆอาหารต่างๆที่ไม่ดีออกแล้วก็นำกลิ่นแล้วก็อากาศดีๆเติมเข้ามานะครับเนื่องด้วยในการทำงานพนักงานมีกุ๊กมีเชฟอยู่หลายท่านมากมายนะครับทำงานก็อากาศก็เป็นสิ่งจำเป็นในการทำงานนะครับแล้วก็ได้ทั้งอากาศแล้วก็ได้ทั้งความเย็นสำหรับตัวท่อนี้นะครับท่อนี้ก็จะมีแรงลมพอสมควรนะครับได้ทั้งอากาศแล้วก็ได้ความเย็นบางครั้งเราทำงานอยู่หน้าเตาร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ความเย็นจาก fresh air ที่ผ่านระบบเติมอากาศนี้มาด้วยนะครับ fresh air ก็มีติดตั้งได้หลายแบบนะครับบางที่ก็ติดด้านหน้าบางที่ก็ติดด้านหน้าแล้วก็ลงด้านล่างเวลาเรายืนผัดอาหารทำอาหาร cook อาหารอยู่แอร์ตัว fresh air ก็เป่าใส่หัวเราใส่ไหล่เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างเย็นสบายแล้วก็ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเอ่อระบบระบายอากาศในห้องครัวนะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ